มาค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวมื้อเย็นกันค่ะ ก็จะพาทุกคนมากินไก่ ไก่ซอสเกาหลีนะคะเอ่อไก่ซอสชีสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกี๊ยวอะค่ะทุกคนที่ร้านโคโคบีนะคะ ก็คิดอะไรไม่ออกก็จะมาแวะกินเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะคะเอ่อรสชาติก็จะอร่อยนะคะ เพราะว่าที่ร้านเขาจะทำใหม่ๆ
กินเลย
นะคะทำใหม่ๆ สดๆ ผักก็กรอบๆค่ะทุกคน มากินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ ชีสจืดๆเลยค่ะ
ชีสยืดมากเลย อะไรอ่ะแม่พอยังพอแล้ว